ดวงดาวในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนของชาวกันนะคะ มีดาวเสาร์โคจรเดินหน้าดาวพุธถอยหลังนะคะ ส่งผลอย่างไรกับดาว 7 และ 4 ช่วงนี้ไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาราศีกันรับฟังได้เลย รวมทั้งผู้ที่เกิด 15 กันยาถึง 14 ตุลาก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับในช่วงครึ่งหลังนะคะ ดาวที่มีกำลังโดดเด่นก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์จะเป็นดาวการเงิน ดาวเรื่องของความเจริญก้าวหน้ารวมทั้งเรื่องของการเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจผู้มีศักดิ์สูงกว่านะคะ ดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนพันธุนะช่วงนี้จะมีเหตุนะคะ ชาวกันเกี่ยวข้องกับเงินก้อนเงินใหญ่เงินเยอะได้นะโดยอาจจะเกี่ยวพันกับสินทรัพย์ก็ได้นะหรือช่วงนี้ก็จะมีเหตุให้เกี่ยวข้องกับเรื่องงบประมาณการเงินจัดการนะคะหรือว่าตัวเลขในเชิงบริหารนะเงินทองต่างๆก็ได้นะซึ่งจะเป็นเงินใหญ่เงินเยอะเงินก้อนมากกว่าปกตินะคะ ดาวศุกร์จะเป็นเจ้าเรือสุภะด้วย ช่วงนี้บางท่านจะเกี่ยวข้องกับเงินทองประเภท สินทรัพย์นะคะ เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินนะเรื่องอะไรที่เป็นเชิงเกี่ยวข้องกับ ครัวเรือนพี่น้องก็ได้นะช่วงนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องประมาณนี้นะมีจังหวะได้เงินก้อนได้ด้วยเนื่องจากดาวศุกร์เป็นมหาจักรนะคะ ส่งผลบางทีมันมีเงินก้อนผ่านมือนะคะ ได้เกี่ยวข้องกับเงินก้อนผลประโยชน์เยอะนะหรือช่วงนี้เงินทองค่อนข้างสะพัดนะคะ รับมากจ่ายมากในเชิงเรื่องของ รายได้รายรับเงินสดของชาวกันนะคะสำหรับดาวหลายดวงนะก็ไปรวมตัวกันอยู่ในภพเรือนสหัชชะนะคะ เป็นภพเรือนเรื่องแวดวงเรื่องสังคมนะดังนั้นชีวิตของชาวกันช่วงนี้ มีแนวโน้มเกี่ยวข้องกับคนหลายฝ่ายหลายส่วนนะคะ ดาวประจำตัวเข้าสู่ภพเรือนนี้นะชีวิตช่วงนี้จะทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมได้นะคะ เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับพี่น้องนะคะ หรือว่า เป็นการปรับตัวในเชิงเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมกลุ่มคนใกล้ตัวลักษณะนี้ได้หมด เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ก็โคจรมาด้วยก็คือดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ การติดต่อทางไกลนะคะ เรื่องของการเดินทางก็เข้ามาปะปนได้นะมีเหตุเดินทางบ่อยนะคะ หรือว่า เดินทางไกลก็ได้สำหรับบางคนต่างประเทศต่างชาติต่างจังหวัดนะคะ ช่วงนี้จะมีลักษณะการติดต่อประสานงานหลายด้านหลายทางได้ บางครั้งเกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์นะคะ บางครั้งก็เป็นเรื่องของ ติดต่อพี่น้องครอบครัวนะด้วยมีเหตุจำเป็นต่างๆ บางท่านก็ไปเจอเพื่อนนะหรือว่ากัลยาณมิตรกลุ่มคนกลุ่มเยอะๆนะเนื่องด้วยไปเกี่ยวข้องกับงานทางศาสนางานเข้าสังคมนะคะหรือได้รับเชิญไปร่วมงานที่เป็นทางการนะไม่ว่าจะเป็นงาน ประกาศเกียรติคุณนะคะ งานที่เราได้ถูกคัดเลือกเป็นผู้นำนะคะ หรือช่วงนี้ก็มีเหตุให้เราเนี่ยเกี่ยวข้องในเชิงเข้าสังคมต่างๆสำหรับภาพรวมชาวกันช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์นะคะ รวมไปถึงภารกิจเยอะบางทีก็เกี่ยวข้องกับคนอื่นๆด้วย อย่างไรก็ตามดาวพุธจะมีการโคจรวกวนในช่วงครึ่งหลังนะคะ บางครั้งเป็นเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารก็มีความรอคอยล่าช้าบ้างนะคะ ความผิดพลาดนะหรือเป็นจังหวะรอคอยคำตอบอนุมัติ หรือคำตอบบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผลประโยชน์นะก็เป็นได้เป็นสักระยะหนึ่งนะคะ เมื่อดาวพุธโคจรดีขึ้นในช่วงต้นเดือนธันวาคมนะหลายสิ่งก็จะคืบหน้ามากขึ้นนะกับเรื่องสิ่งที่กำลังติดต่อรอคอยสำหรับดาวที่โคจรเดินหน้าช่วงนี้ด้วยก็คือดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ที่ผ่านมาโคจรถอยหลังอยู่ในภพเรือนอรินะคะ ช่วงนี้จะเริ่มกลับมาโคจรเดินหน้านะแล้วก็จะโคจรราบเรียบในช่วงเดือนธันวาคมไปนะคะ ดาวเสาร์ของชาวกันเกี่ยวข้องกับเรื่องลงทุนนะคะ เรื่องของการใช้เงินไปกับการริเริ่มสิ่งใหม่ รวมไปถึงภารกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกหลานบริวารนะคะ การงานประเภทเกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชนนะหรือการเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงดูส่งเสียภาระต่างๆนะก็จะเริ่มคืบหน้าขึ้นมาด้วยนะคะนั้นถือว่าในเชิงรายจ่ายชาวกันก็จะขยับคืบหน้านะแล้วก็อาจจะมีรายจ่ายประจำนะคะมีรายจ่ายจากเรื่องของคนที่เราส่งเสียเลี้ยงดูเป็นความเจริญก้าวหน้ามาพร้อมกับเรื่อง ระดับของรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นในช่วงธันวาคมไป เป็นความหมายเชิงการงานก็ได้สำหรับบางท่านที่งานเกี่ยวข้องกับกลุ่มเด็กกลุ่มเยาวชนนะคะงานที่รายละเอียดสูงมีภาระเลี้ยงดูต่างๆนะถือว่าก็จะคืบหน้าด้วยเช่นกันนะคะโดยภาพรวมนะคะเป็นช่วงที่ชาวกันก็จะมีความลดผลโดดเด่นทางการเงินนะคะรวมทั้งเป็นช่วงที่ เรื่องรอบตัวนะก็มีความเปลี่ยนแปลงปรับตัวนะรวมทั้งเรื่องการไปเกี่ยวข้องกับคนรอบตัวช่วงนี้ก็เยอะเนื่องด้วยภารกิจหน้าที่กิจกรรมต่างๆนะคะ อย่างไรก็ตามก็เป็นช่วงที่ชาวกันนะมีจังหวะหยิบจับรับเงินนะคะบางท่านมีภาระรายจ่ายมากแต่คุณก็จะมีเงินก้อนผ่านมือมาให้หยิบจ่ายใช้สอยผ่านพ้นได้นะคะ รับบรรยากาศครัวเรือนนะคะเดือนนี้ดาวศุกร์เป็นมหาจักรอยู่ในเรือนพันธุนะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวข้องกับครอบครัวครัวเรือนนะคะบ่งบอกการมีรายจ่ายเยอะนะคะใช้เงินเยอะหรือบางท่านจะได้เงินจากเรื่องสินทรัพย์เรื่องใช้บ้านใช้รถทำมาหากินหรือบางท่านได้สินทรัพย์ในช่วงนี้ก็ได้ด้วยนะคะชีวิตช่วงนี้เงินทองบางทีเกี่ยวข้องกับพี่น้องครอบครัวค่อนข้างมากนะไม่ว่าจะเชิงบวกเชิงลบนะคะภารกิจลูกหลานบริวารนะเริ่มขยับเดินหน้านะคะดังนั้นก็จะภาระเยอะขึ้นนะหรือว่าอะไรในเชิงรายจ่ายประจำนะเริ่มมีเข้ามานะโดยเฉพาะธันวาคมไปนะคะเป็นช่วงที่ดาวเสาร์โคจรราบเรียบในภพอรินะบ่งบอกถึงเรื่องภารกิจประจำวันรายจ่ายประจำเดือนนะหรืออะไรที่เป็นเชิงสม่ำเสมอในเชิงดูแลเลี้ยงดูนะคะก็จะมีสำหรับในเชิงสังคมนะคะชาวกันเดือนนี้ดาวไปรวมอยู่ในภพเรือนนี้ค่อนข้างเยอะนะบ่งบอกถึงทำอะไรช่วงนี้มักจะปฏิบัติคนเดียวไม่สำเร็จนะก็ต้องพึ่งพาอาศัยต่างเกื้อกูลกันกับคนรอบๆตัวนะคะบางครั้งก็หมายถึงการทำงานช่วงนี้เกี่ยวข้องกับคนเป็นหมู่เป็นคณะนะคะงานการประเภทร่วมกันหาผลประโยชน์รายได้นะแล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์กำไรช่วงนี้ก็เป็นได้รวมไปถึงเป็นจังหวะในเชิงเรื่องอบรมสัมมนาเข้ากลุ่มเข้าทีมต่างๆมีลักษณะความโดดเด่นในเชิง connection นะบางทีก็ไปสนิทชิดเชื้อเข้าสังคมกับคนกลุ่มใหม่ๆนะคะ มีโอกาสทางการงานความก้าวหน้าบางทีมาจากเพื่อนแนะนำบอกต่อนะหรือว่าไปเรียนรู้สิ่งใหม่ที่ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะสำหรับในเชิงเรื่องความสัมพันธ์การวางตัวในสังคมนะก็ส่งผลด้วยเนื่องจากตัวเราไปอยู่ในภพเรือนนี้เรามาระวังเรื่องของคนไม่หวังดีนะคะคนนินทาหรือว่าเข้าใจผิดลักษณะนี้เป็นได้เนื่องจากมีดาวเจ้าเรือนวินาศไปอยู่ในเชิงสังคมนะคะคนชอบคนรักก็มีคนที่ไม่เข้าใจเราก็มีเหมือนกันนะถือว่าเป็นช่วงที่การวางตัวในสังคมก็เข้ามามีบทบาทกับชีวิตของชาวกันด้วยนะคะสำหรับในเชิงความรักการคบหาคนโสดนะเดือนนี้ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองนะคะยังโคจรถอยหลังในภพสุภะนะบ่งบอกเรื่องของการวกวนกับชีวิตความรักนะคะการคบหาก็ ไม่เด่นชัดโดดเด่นกับเรื่องความก้าวหน้าบางทีมันก็วกวนอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆนะคะมีโอกาสไปเกี่ยวข้องกับคนรักเก่ารักเดิมนะหรือคนที่เคยคบหาเนื่องด้วยภารกิจหรือว่าเหตุบังเอิญนะคะมีเหตุเรื่องของการคบหาในแบบต่างวัยได้แต่ก็มาพร้อมกับภาระเลี้ยงดูนะช่วงนี้หากคบหาใครก็อาจจะเป็นจุดที่เราจะต้องมีเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องส่งเสียเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ สำหรับเรื่องทางสุขภาพนะคะช่วงนี้ชาวกันดาวเสาร์เริ่มโคจรเดินหน้าในภพเรือนอรินะคะ ไมเกรนเรื่องเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะคะบางท่านปวดคอบ่าไหล่ได้ง่ายจากเรื่องอิริยาบถในการทำงานนะคะก็หาจังหวะยืดเส้นยืดสายนะคะเรี่ยวแรงกำลังบางช่วงก็ดีนะบางช่วงก็รู้สึกเหนื่อยง่ายอยากพักผ่อนนะเรียกว่ามันไม่ค่อยเสถียรแต่ละวันนะคะเป็นช่วงที่ดาวผันผวนอยู่ในภพเรือนสุภะถึง2ดวงนะคะรวมทั้งดาวที่โคจรเล็งก็มีหลายดวงด้วยนะช่วงนี้เรื่องความคิดความอ่านบางทีสับสนว้าวุ่นนะคะจับต้นชนปลายไม่ถูกกับไอเดียความคิดของเรานะหรือว่าเรื่องความฝันเรื่องจินตนาการก็มีเยอะเป็นพิเศษค่อยๆเรียบเรียงความคิดแก้ไขปัญหาวางแผนไปทีละส่วนนะคะเป็นช่วงที่ดาวดีๆนะคะโคจรถอยหลังในขณะที่ดาวทุกข์โทษความเครียดนะโคจรเดินหน้าเป็นช่วงที่ชาวกันนะคะ อาจจะไปเกี่ยวข้องกับเงินก้อนเงินใหญ่เงินเยอะก็ต้องระแวดระวังนะคะรอบคอบละเอียดถี่ถ้วนนะทำอะไรเก็บหลักฐานต่างๆในเชิงเอกสารไว้ด้วยนะคะ หากทำงานข้อมูลเยอะๆตัวเลขนะช่วงนี้ระวังผิดพลาดได้ง่ายเนื่องจากดาวพุธก็โคจรผิดปกติในช่วงครึ่งหลังด้วยนะคะก็ขอให้ชาวกันนะได้หยิบจับรับเงินก้อนช่วงนี้นะคะหากกำลังจะมีภารกิจนะคะดูแลค่อนข้างมากหรือว่ารายจ่ายเยอะก็ขอให้มีเงินมีทองเข้ามาแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีนะคะ ใครมีเป้าหมายทางการเงินผลประโยชน์นะคะสินทรัพย์ต่างๆนะหรือว่าจะได้ข้าวของชิ้นใหญ่ก็ขอให้ สมดังตั้งใจประสบความสำเร็จทุกประการในช่วงนี้นะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองชาวกันทุกท่านให้ชีวิตราบรื่นในช่วงครึ่งหลังพฤศจิกายนพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ